ถ้ามาคนเดียวก็พอบ้างสักที
กระทืบมันดิ
ใจนะ
ใจเย็น
มือนี่แหละมึงปล้นมันด้วย ปล้นมันดิปล้นมันดิปล้นโทรศัพท์มันดิ
เอาหน่อย แต่ผมรำอามันไป
เอาไวนะตำรวจมาไวนะ
เป็นแบบเอาเปล่าอันนี้นะ
ไอ้เหี้ยมือใครวะโคตรไวอ่ะอย่างไวอ่ะ
ไม่กูไม่มีรถขับพอดี
มือใครวะเนี่ย
มันก็เอา iPhone 16 มาตบหน้าอีกเนาะน้องคนรวยอ่ะ <laughs> เดี๋ยวก็ iPhone 6 16 Pro Max มาตบหน้าอีกเนาะ ทำไงเนี่ยโอ้โห พี่ใช้โนเกียอยู่เลยทุกวันเนี้ยแม่งเจอเป็นคนรวยๆเฮีย
ใช้ Apple ครับใช้ Apple
เมื่อกี้ใครเอา16 Pro Max ไปเหรอ
เออผมขอเพื่อนไม่มีใช้แล้ว
กล้อง
ดับใช้ Apple ไปดับ
มีคนมารับมันเพื่อนหรือปะ เพื่อนเรา
ไอมอนไปไหนอ่ะ ไอมอนไปนี่
หนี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 ไอ้ควาย ไร้สาระไอ้เหี้ยลูกพี่มึงแม่ง นี่กูเพิ่งเห็นนิสัยแท้ๆของลูกพี่มึงนะไอ้สัตว์
ยิงโดนประตู
เอ็งตกหนักครับ
ลองเองลองเองยิง
เสียเลยครับเลิกแทงได้ไหมอ่ะเวลาผมตก
เล่นเพื่อนเดี๋ยวไปรับ
วันนี้พี่ผมมาคุยไม่ใช่หรอใช่ไหม รอ
ไหนครับมาคุยเห็นไล่ยิงอยู่เลยนะ
ไม่ตอบ จริงเหรอครับ ที่เขาไม่รู้ครับ เมื่อวานอย่างเงี้ยตัด แถวรอสักประมาณ2 ทุ่มที่เขานัดไว้
ไม่เกินนะครับไม่เกินสอง
ไม่น่าเอาคนเมื่อวานผู้ชายเข้ามาใช่ไหม
ครับผม
ใช่ครับ นี่ผมไปได้ไหมให้ผมไปได้หรือยัง
ไม่ได้ครับ
ครับพี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
พี่
แอบเสียงมาเวลาคุยกับพี่ผม คนขอจบพูดอย่างนี้เหรอ
ผมไม่ได้ไม่เดี๋ยวผมให้พี่พูดพูด
สุขสันต์วันเกิดนะครับพี่ชายอีกรอบหนึงนะครับพี่ Happy birthday นะครับพี่ชาย
พอแล้วพอแล้ว เปื่อย
คุยกับใครนะ
บ้าหมอข้างดำมันคุยตัวเดียวได้พี่มันเป็นโรคปกติของมันอยู่แล้ว เป็นโรคปกติของปลาหมอคางดำเองไม่ต้องตกใจอะไรพี่จี
Happy birthday พี่เอสหนะครับเร็ววันนี้วันเกิดพี่เอสครับ Happy birthday หน่อยเร็ว Happy birthday พี่เอสหน่อยเร็ว อายุ28ละปีนี้ <laughs> ดูสภาพมันเลยพี่ดูสภาพมันนะพี่ชายดูสภาพมัน
มันจะคุยมันก็ไม่ลงมาคุยดีๆหรอกพี่ว่าหน่อยแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่คนนี้คุยไม่พี่ลิกพี่ลิกก็ไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่พี่ลิกไม่รู้เรื่อง
มึงดูสภาพเนี่ยมึงว่ากูได้มึงจบปะ
ภาพตัวเองไงเหี้ยไอ้สมองตีไอ้ต้นตีนก็ไม่รู้ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่เขาไม่รู้เขาไม่รู้เรื่องเลย
มันไม่รู้เรื่องเลย มันไม่เกี่ยวตัว
ไม่รู้อะไรบ้างวะไม่ต้องไปไม่ต้องไปอ่ะไม่ต้องไปอ่ะมานี่มานี่นี่กลับมานี่
พี่แจ็ค
ครับผม ไม่น้อง
เนี่ยที่ซองปืน เฮีย
นั่นพี่ใส่นานแล้วนะมันมีนานแล้วนะ
ใช่เหรอเฮ้ยมึงเห็น
พี่ใส่เป็นเดือนแล้วนะ
ที่เดินต่อไปก็สู้เหมือนเดิมไอ้ปลาหมอคางดำ เฮ้ยกูต้องตีเนาะ
ฝากดูแลพบซุนดูสภาพอันนี้มันไม่ไหวแล้วพี่ มันกะโหลกพี่ แก๊งมันกะโหลกไงก็กะโหลกอย่างนั้นครับพี่
มึงคิดว่าเหมือนปะอีจี
หรอ คนเขา
จ้ะ มันไปซ่อมกระจกเรื่อยๆมัน
เอ้ยฮัลโหลเอ้ยหวัดดีกูยัง
อยากได้น้องคนไหนไปเสริมทัพ
โอ้หวัดดีกูยังวะ
ไอ้ยี่ลิง เอาใครมาเสริมทัพก็ไม่ไหว
โอ้แม่งเบาว่ะลูกกิ้งมานี่
ยิงประตูหน้า ถ้ายิงกระจกหน้า ยิงกระจก
มัน กระจกหน้าเออกูยิงกระจกหน้า อันแรกอ่ะ
มันไม่หวัดดีลูกพี่มึงแล้วเหรอวะพี่เดี๋ยวนี้ไอ้
เดี๋ยวนี้คือมึงไม่เคารพกูแล้วไง
เออ ไอ้ป้าหมอกกลางดำมึงกวนตีนพี่กูเหรอมึงกวนตีนพี่เหรอ
แต่การนี่ออก
เออ มึงกวนตีนเหรอไอ้ป้าหมอกคางดำ อย่าอะไรมึง ไหวเปล่าอย่าอะไรมึงเนี่ย อะไรของมึง
กูว่าติ๊งตอง
มึงบ้าปะเนี่ย ผมบอกว่าอย่าอะไรของมึงมันบอกอย่าแต่งงานอะไรของแม่งก็ไม่รู้มั่วชิบหายเลยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยสมองป่อไหวปะเนี่ยมึงก็ติงตอง มันไม่รู้ความก็บอกอยู่มาบอกคางดำสปีชีเอเลี่ยนต้องเกลียดกันน่ะ เออมาค้างกันมึงถึงกูบ้องหูบอกไอ้เหี้ยนี่ หน้าตีมเป็นรูปหน้าตีมเป็นรูปแต่นะพี่นะ ตีมเป็นรูปก็เสยค้างทีสามทีอ่ะ อะไรนะ ให้พูดอีกที
โหลฮัลโหลน้องน้องน้องตาม
มึงไม่หวัดดีพี่อิกหน่อยวะไอ้เหี้ยพี่อิกมาเนี่ย
ตามเพื่อนมาดิน้องเดี๋ยวพี่จะเล่นเพิ่มอีก500M น้องตามเพื่อนมาดิ
เฮ้ยมึงไม่ฟังพี่อิกแล้วเดี๋ยวนี้ อะไรมึงของพี่มึงนี้เลยวะน้อง
โอ้อย่างนี้กูไล่มึงออกแล้วมาขอตังค์กูเนี่ย
เดี๋ยวนี้ลูกพี่ครับขอทานเอาไงอย่างมึงเข้าเค้งได้ไงไหนไอ้เหี้ยเอ้ยขอทาน
เรียกว่าอะไรเราเรียกว่าอะไรนะปลาหมอคางดำเหรอ มึงเรียกมันว่าอะไรนะ
ปลาหมอคางดำเลยพี่ปลาหมอคางดำ พี่ดูคางมันดิ แล้วมันชอบถ่ายของทวิตชื่อหมอปลาหมอปลาของมันไม่รู้อะพี่ อะไรของมึงไอ้ปลาหมอคางดำเลิกแม่มดิไอ้เหี้ยสปีชีส์ปัญญาอ่อน ไอ้เหี้ยสปีชีส์ไม่ค่อยแข็งแรงไอ้เหี้ยสปีชีส์ทิ้งตองไอ้โง่ มึงอะครับมึงอะก็ต้นตีนอะไรของมึงเนี่ย ไม่ผ่านเฉยพี่ว่ามันบ้องแล้วพี่ต้น เออรั่วใหญ่แล้ว โดนตีทั้งสมองก็ออกมาแล้ว
มันไม่โดนตีจนสมองเปล่าโดนตีจนไปไหนไม่ได้แล้วมันหนีไปไหนไม่ได้แล้ว
มึงไม่คิดจะหวัดดีลูกพี่เหรอ
ไอ้เหี้ยพี่นิกไม่อยู่ตรงหน้ามึงเนี่ยไม่หวัดดีหน่อยวะไอ้ควย
บ้าอยู่แล้วมีแกล้งบ้าทำพี่อะไรวะ
พี่นิกมาไหนไอ้เหี้ยมานั่งขอทานพี่นิกมึงไหวปะเนี่ยไอ้เหี้ยขอทาน
ไอ้สัตว์กูสายมึงแบบปล่อยโดนสตีนแล้วกูแบบนอนเล่นสบายอ่ะ
นี่วันเดียวพี่ลิกสูงสุด
จริง
สวัสดีครับ
สุดเลยดิช่วงนี้ลงกันคือบ่อย
โอ้ยาไปนี่หว่านะพี่นิกนะ
เลย
พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้ยาไปนี่หว่า
นี่คืออะไรเนี่ยหลุดมาหลุดมาให้เราตัวหนึงเหรอ
ไอ้ลิงก็มา
ใช่หรอ
มาขับ
นี่ไงเฮ้ยเล็กเล็กเล็ก
ไอ้เล็ก
ปัดผมข้างไหนนะข้างซ้ายข้างขวาเนี่ย
มาอีกแล้ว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 ไอ้ลิง
อยากปัดขวาอยู่พี่
นี่ไงเฮ้ย
เฮ้ยลิก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หมดสภาพแล้วเฟิร์กเอ้ยนี่ฮกซุนที่
ไอ้เหี้ยมาเข้มเบ๊ะมึงยืนนิ่งกับเหี้ย
อันนี้ฮกซุนที่เฟิร์กเคยเจอน่ะ
ไอ้เหี้ยเกิร์ฟ
อันนี้ใช่ฮกซุนที่เคยเจอนะเฟิร์กใช่ปะเนี่ย
ฮะโอ้โห
ไม่ใช่
สภาพพอกันเลยสภาพเหี้ยพอกันเลยเหี้ยจะแตกเหมือนกันเลยรออะไรอ่ะ
โอ้โห สภาพเดียวกันเลยเหรอเหมือนตอนโดนครั้งแรกเลยเหรอ
พอกันอะพอกันอะ
โดนเอแซแรกๆเหรอ
พอกันอะพอกันแบบว่าต้องจองตั๋วเครื่องบินต่างประเทศรอพร้อมหนีอะพร้อมย้ายอะพร้อมย้ายอะ รอบก่อนอย่าโกหกผมเลยครับพี่
อะไรพี่ อ๋อ
เอ้ยรอบนี้จะย้ายหนีกูอีกปะเนี่ยจะทำทรงย้ายหนีปะเนี่ยฮัลโหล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  มึงฟังกูนะรอบนี้ไม่มีรอบนี้พี่ไม่มีพันคุมนะกูบอกเลยนะไอ้สัตว์ว่าไม่กูมึงแตกแน่ไอ้เหี้ยรอบที่แล้วมึงรอบไปพี่พันนะกูบอกก่อนไอ้เหี้ยควาย